กลับมาลุยกันต่อนะครับ อยู่รายการ Give Me Five ครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดย Eversense Happy Skin หอมนานเล่นตัวได้นะครับ อย่างที่บอกวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคอนเสิร์ตของ
ครับ
The Winner Project นะครับ ที่รวบรวมเอาของ Winner ทั้งหมด 6 ซีซั่นของเวที AF เนี่ย มารวบรวมไว้ 22 สิงหาคมนี้แล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
อยู่กับ 2 หนุ่มของเรานะครับมีมือมาแล้วด้วยนะฮะ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคัรับ
บ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ นี่ครับ
ทั้งพี่ตุ้ยแล้วก็น้อง
ครับ
Natthew
เย
ว้าว
้
เรามาเจออีกแล้วนะฮะ
ครับวันนี้เราจะมากินของเปรี้ยวอีกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ไม่มีอีกแล้วครับไม่เอา
ไม่มีอะไรนะฮะ
มันจะเป็นของขมทั้งนั้นเลยวันนี้
แล้ว
ฮะ
คราวที่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ทั้งพี่ตุ้ยแล้วก็น้องนัทเนี่ยมาเยี่ยมรายการของเราแล้วมากับเพื่อนๆด้วยกับน้องๆด้วย
อืม ครับ ใช่
แต่วันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีน้องออฟกระลอกน้อยมาอีกหนึ่ง
ใช่
อืม
ใช่
นะครับ ตอนนี้เราเอาใจช่วยน้องออฟนะครับ
ครับผม
อยู่บนทางด่วน <laughs> รถติดมาก
มีอุบิเหตุนิดหน่อยฮะนิดหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ
นะฮะ
มา
เอ้ยแต่วันนี้เนี่ยจริงๆอยากลุ้นให้น้องออฟมาทันเพราะว่าคราวที่
ครับ
เขาวที่แล้วไม่ได้มาใช่ใช่
แล้วน้องออฟก็ไม่ได้มา
อ๋อใช่
อืม
นะครับเพราะว่าอดกินของเปรี้ยวไป
ใช่ครับ
ถูก
เสียใจแย่เลย
ใช่ฮะใช่
นะฮะเหรอ
วันนี้เราจะมาพูดถึงคอนเสิร์ต The Winner Project
คอนเสิร์ต ครับ
ในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ครับ
อาทิตย์นี้แล้ว
วันอาทิตย์นี้แล้ว
อืม
ใช่
นะฮะคอนเสิร์ตนี้เดี๋ยวให้พี่ตุ้ยเล่าที่มาที่ไป
อ่าฮะ
ครับผม
เชื่อว่าเล่าหลายครั้งแล้ว
ถูกต้องแต่คราวนี้มาในรูปแบบ 3D ครับ
ครับ
อ่า
ครับผมซึ่งคราวที่แล้วที่ได้มากันก็ไม่รู้ว่าได้พูดถึงเรื่อง 3D เปล่า
ยังเลยนะ
ยัง
ยัง
ยังใช่ไหม
คราวที่แล้วยัง
อืม
เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้เราพอเราเลื่อนคอนเสิร์ตก็เหมือนกับเราเป็นการเตรียมความพร้อมแล้วก็สร้างเขาเรียกอะไรจุดขายจุดใหม่ขึ้นมาอีก
ครับผม
นะฮะกับ True Fantasia ในครั้งนี้กับคอนเสิร์ต The Winner Project 3D ในครั้งนี้นะครับผมก็
อืม
ครับ
เล่นทีมงานเกาหลีมาเลยทีเดียวครับ
นี่
ครับผมก็เอามาถ่ายทำกัน
ยกเซตเลยนะ
ยิง teaser ตัวที่ 2 ออกมาก็คือได้เห็นกันแล้วครับว่า 3D ในรูปแบบคอนเสิร์ตจะเป็นยังไง
อืม
อะไรเงี้ยฮะซึ่งก็จะอยู่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย ซึ่งก็ งานนี้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ รวมตากล้องมาประมาณ 20-30 ตัวครับ
โอ้โห
ครับในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากในคราวนี้ครับผม
ว้าว
อืม
ใช่ครับผมนี่เป็นคอนเสิร์ตสามมิติครั้งแรกในประเทศไทยด้วยครับ
อืม
เราก็เลยแบบว่าโอ้โหจริงจังกันมากที่เลื่อนมาก็เลยเหมือนแบบว่า มันไม่ใช่เลื่อนเปล่านะเลื่อนมากลับมาครั้งนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น
อืม
top form กันเลยทีเดียว
มาให้กับ
ถูกต้องฮะ
ใช่ครับให้กับแฟนๆได้มาดูกัน
อ่า
เหมือนกับว่าเรามีเวลาในการเตรียมตัวในการทำงานต่างๆให้คุณภาพมันดี
ถูก
ดีมาก
มากขึ้นกว่าเดิมจากที่เราทีแรกเนี่ยก็จะได้เป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็เติมสิ่งต่างๆที่น่าจะเป็นแบบสีสันเข้าไปอีก
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกแค่ตัว teaser ที่เรายิงมาตัวที่2นี่เราถ่ายกัน
ครับ
3 วัน
สองวัน
2 วัน 2 วันแต่ยิงจริงแค่15 นาทีเอง
ใช่
โอ้โห
ซึ่งแบบว่า แน่นมากนะฮะ
อ่า
ใช่ครับ
กี่วินะฮะ
ถึงป่ะ
ไม่
ไม่แน่ใจ
15 วิ
15 วิ
15 วิด้วยไม่15 นาทีพูดผิดซึ่งเป็นอะไรที่พวกเราเห็นเราก็หายเหนื่อยอ่ะ
อ๋อ
15 วิเองเหรอ
คุ้มค่ามากนะฮะ
เดี๋ยวพอเริ่มคำนวณจริงๆ15เองเหรอ
ยังไม่ทันจะหายใจอ่ะหมดแล้วอ่ะ
<laughs> นิดเดียวเอง
นะฮะ นะฮะ
นะ
คือแบ่ง
อ๋อแผ่นหน้าครบ6คนปุ๊บ
เป็น
ปุ๊บ
เออก็จบแล้ว
จบ จบจบจบเลย
ซึ่งในรูปแบบคอนเสิร์ตเราก็ยังตื่นเต้นอยู่ว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายทอดออกมาใน
ครับ
อ่า
รูปแบบไหน
เป็น
อ่า
ซึ่งก็
ยังไง
ในคอนเสิร์ตเราก็จะมีช่วงเวลาของการดู 3D แล้วก็ช่วงเวลาของการดูคอนเสิร์ตปกติ
ครับ
ใช่
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งพวกเราก็ไม่เคยเหมือนกัน
อืม
ใช่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวก็ทุกวันนี้ที่ซ้อมเนี่ยเราก็ต้องซ้อมแบบว่า
นะฮะ
เหมือนแบบเวลาอย่างที่ซ้อมเต้นเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเราต้องเดินถ้าเป็นคอนเสิร์ตทั่วไปเราก็รู้ว่าเราเดินไปไหนเต้นยังไง
อืม
อืม
ครับ
อันนี้เราก็จะมีแบบเดินแบบเผื่อๆว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวตรงข้างหน้าจะมีอะไรอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้น
เราก็ต้องแบบว่าอย่างนี้ไปด้วยครับ
อืม เขาเรียกว่าซ้อมแบบเผื่อใจ
อ่า ใช่
<laughs>
นะ
<laughs> เผื่อเอฟเฟกต์เผื่อเอฟเฟกต์ไปด้วยครับ
อ่ะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถามเนี่ยไหนๆก็ใกล้เข้ามาแล้วถามความรู้สึกดีกว่าครับเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ตื่นเต้น
อืม
โดยส่วนตัวแล้วผมเคยผ่านการถ่ายหนังมาก่อนแต่ไม่เคยเจอหนัง 3D ครับแล้ว
อ๋อ
อ่าฮะ
ก็ได้เห็นวิธี
หนังแบบที่สามแขนนั่นเหรอ
ใช่ใช่ครับมีสามแขนนั่นแหละแล้วก็ ได้เห็นวิธีการถ่ายทำซึ่งไม่เคยเห็นกล้อง 3D เขาเป็นยังไงคือกล้อง
อืม
อืม
เขาเป็นอย่างนี้แล้วก็ยิงลงอย่างนี้
เป็นสองตัว
ซึ่งธรรมดากล้องถ่ายหนังเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ตัวถ่ายจะ
ครับ
ยิงมาอย่างนี้แต่เนี้ย
ก็เป็นระนาบไป
ยิงสะท้อนกันฮะแล้วจอมอนิเตอร์ก็จะเป็น2จออีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งเราก็ได้เห็นวิธีการถ่ายทำที่เราไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืมถือว่าเป็นประสบการณ์แบบใหม่ทั้งของเราเองด้วยแล้วก็
อ่า
ใช่
ของคนที่จะได้ดูด้วยเหมือนกันแล้วสำหรับตัวน้องนัทเองอะ
นี่
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ คือความจริงตั้งแต่คือลำพังเป็นคอนเสิร์ต The Winner เฉยๆ ที่ไม่ใช่สามมิติเนี่ยก็ตื่นเต้นที่จะได้เล่นอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
อืม
แต่ว่าคือพอทราบว่าเฮ้ยพอเลื่อนแล้วเขาเอาแบบว่าสามมิติมาใส่ในคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็ยิ่งตื่นเต้นอยากเล่นเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยในประเทศไทยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม อือฮึ อืม
แล้วก็อย่างที่พี่ตุ้ยว่าคือพอเราเห็นเทคนิคการถ่ายทำจาก teaser เนี่ย มันยิ่งอยากรู้ว่าเฮ้ยในคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็เชื่อว่าคนดูที่ได้ดูเนี่ยน่าจะสนุกแล้วก็แบบเหมือนสัมผัสเราจริงๆอะไรเงี้ยครับแม้ว่าไม่ได้อยู่ในนั้น
ครับ อืม
แต่ว่าคนที่ไปดูที่ฮอลล์จริงๆเนี่ยก็เหมือนแบบไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำอะเนอะ
อืม
อืม
เหมือนแบบเข้าไปอยู่ว่าแบบเฮ้ยเขาถ่ายทำกันยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่า อือฮึ
อืมนะ
ไปด้วย
มันจะเหมือนมีอะไรลอยมานะครับแต่ว่าคอนเสิร์ตคราวนี้เนี่ย
ถูก
3D ก็จริงแต่ว่าไม่มีกลิ่นเนาะ
เออ
เออ
อันนั้นมันโฟ
นะ
บางคนจะงงๆไงเอ๊ะใช่หรือเปล่าหรือมาจากพี่ตุ้ยไหมหรืออะไรเงี้ยบางที
อันนั้นมันโฟอันนั้นมันโฟ
เออ
กำลัง
นะฮะ
ผมว่าถ้ามีกลิ่นเนี่ยมาจากรอบๆนี่แหละ
กำลังร้องอยู่
<laughs> รอบๆเพื่อความสมบูรณ์มากยิ่ง
แถวๆที่นั่งอยู่
อ่ะ
ขึ้นอะไรอย่างนั้น
อยากรู้มากๆเลยครับว่าแต่ละคนเนี่ย จะเอาอะไรมาโชว์กันเนอะมีเตรียมการมาแสดงกันบ้างอ่ะฮะ
เออหรือเตรียมตัวพูด เล่าเผื่อเพื่อนๆด้วยแล้วกันน้องๆที่ไม่ได้มา
ใช่
อย่างที่บอกนะฮะในคราวนี้จริงๆบอกตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วแหละว่าแต่ละคนก็เริ่มได้แสดงความเป็นตัวตนของแต่ละคนออก
อืม
อืม
มาอย่างชัดเจนในคอนเสิร์ต
ครับ อืม
ครับ
ครั้งนี้นะฮะแล้วก็อย่างเราก็ได้ช่วยกันคิดโชว์ด้วยว่าแบบเราจะโชว์ออกมาในรูปแบบไหนนะฮะหรือแม้
อืม
ใช่
กระทั่ง guest นะฮะทั้งในค่ายและนอกค่ายเราก็เป็นคนเลือกกันเองอารมณ์
อ่า
ใช่
อย่างนั้นนะฮะและเพลงที่เราจะร้องเราก็
เลือกเอง
เลือกกันเองด้วยเลือกกันเองด้วยซึ่งก็เป็นอะไรที่
อ๋อ
ถูกใจฮะถูกใจของแต่ละคนใช่
มันเป็นตัวเรา
ใช่ใช่
อืม
รับรองจะไม่เคยเห็นอะไรที่ เหมือนคอนเสิร์ต AF ทั่วไปที่เคยเจอ
คือแบบใช่ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
เงี้ยมันก็จะไม่ใช่ละอันนี้มันก็คือเป็นอะไรที่เป็นตัวเราเองมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
ใช่อ่ะอย่างของพี่ตุ้ยเป็นแนวไงครับ
ของผมเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบร็อกครับเป็น
อืม
อืม
แนวร็อก ชัดจัดจ้าเลยชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าฮะชัดเจนมาก
เพลงเราก็เป็นคนเลือกเองด้วยซึ่งก็ยังนึกภาพคอนเสิร์ตไม่ออกเพราะเรายังไม่เคยเหยียบบนเวที
เออ
นานติดต่อกันในรูปแบบโชว์ของเราเองอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
ใช่คือใน
อ่าฮะ
part โชว์ของแต่ละคนอาจจะมีช่วงที่แบบเรียกได้ว่าเต็มอิ่มกับ
ของเราเองอ่ะ
อันนี้คือโชว์ของ
อืม
Natthew นี่คือโชว์ของตุ้ยแบบเป็น part ใหญ่ๆเลย
เรียกว่าเป็น6 winner 6โชว์
อ่า
ใช่ครับ
ในคอนเสิร์ตเดียวกัน
ถูกต้อง
ใช่ครับอย่าง
นะฮะที่มารวบรวมไว้
ครับอย่างของผมนี่เป็นแนวแบบว่า Asian pop
นี
ก็จะมีทั้งเพ่ลงช้าแล้วก็เพลงเร็วให้สนุกกัน แล้วก็อย่างของพี่วิทย์นี่แน่นอนว่าต้องเต้น
โอ้โหเต้นกระจาย
แดนซ์กระจายเลย
dance กันแบบ dance กันสุดฤทธิ์นะฮะ แล้วก็
อ่า
guest ของพี่วิทย์เนี่ยต้องบอกว่าก็มาร่วมเต้นกับพี่วิทย์ด้วย
จัสตินทิมเบอร์เลกไม่
โอ้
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 มา
ย
ไม่มานะครับผม
คือที่พูดเนี่ยคือไม่มาแต่อยากให้มาใช่ไหม
ไม่มานะครับ ครับผม
แต่บิยอนเซ่
ไม่มาเหมือน
ไม่มาเหมือนกัน
เหมือนกัน
กันนะฮะ จะพูดทำไมล่ะ
ไม่มีใครมาเลยนะฮะ
นะฮะ ซึ่ง guest ในที่นี้เราก็ไม่อยากจะอุบเราบอกได้เลยอย่างชัดเจน
อ่า
อย่างเช่น
ว่า
เช่น
อาทิเช่น พี่ชัยยามิตรชัย
อ่า
โอ้อันนี้จะมาใน
อันนี้
part
ของพี่ตุ้ยครับ
ฮะแกจะบ้าหรือไง
น่าจะเป็นน้องออฟมั้ง
<laughs>
เออน้อง
ครับ
อ่าต้องไปดูต้อง
ออฟน้องออฟ
พี่จะมาจากเมืองไหนทีหลัง
ไปดู
เอ๊ะนะฮะหรืออาทิเช่นพี่แมวธีรศักดิ์อย่าง
อ่า
อ่า
นี้นะฮะ
อืม
พี่นัทมีเรียครับ
พี่นัทมีเลียนะฮะแล้วที่สำคัญ guest ในค่ายเราก็ขนกันมาเป็นกุลุตเลยนะฮะ
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น G2G นะฮะ 123 Soul นะฮะ
อืม ครับ
นัทต้นมิว
อืม
ฮะ
นัท
ตี
เขาอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ตีมิวต้น
เออ
นะฮะหรือพัชชาอย่างนี้
อ่าใช่ใช่
อ่า
ซึ่งก็จะได้ย้อนความหลังกันว่าแต่ละคนเขามีอะไรยังไงกันยังไงบ้างกับเพลงดีๆที่จะหยิบมาร้องกัน
อ่าครับ
อืมเยอะเลยทีเดียวแล้วก็จะมี part ของน้องๆคนอื่นอย่างของน้องนัทศักดาธร
เยอะมากครับ อ่าของพี่ออฟ ใช่ของอย่างของพี่นัทสารทองก็จะเป็นเพลงป๊อปครับ
อืม
แล้วก็มีแบบโชว์เพลงช้าหรืออะไรเงี้ยที่เป็นตัวพี่เขา แล้วก็อย่างพี่ออฟเนี่ยก็เป็นลูกทุ่ง
อ่าฮะ
ชัดเจนเลย
ขนหางเครื่องกันมาเต็ม
ชัดเจน
โอ้โห
ไปแอบได้ยินเพลงเขาแล้วด้วย
ใช่ครับ
นกยูงกลางปีกกันมาเลย
ก็คงน่าจะสนุกกันอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายที่พี่ซานิ
นะฮะ อ่ะ ครับ
ครับ
ก็จะเป็นร็อกเหมือนกัน
อ่าใช่
อืม เป็นอะไรสไตลิสต์ล็อก
สไตลิสต์หรอ
สไตลิสต์ล็อก
อ่าใช่ใช่
เออ
นะฮะ
ไม่ต้องเล่นแล้ว
พี่ตุ้ย
อย่าเล่นเลยไม่เอาแฟนรายการเขาดู
เล่นเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
พี่ครับ
อยู่ ฮะ
ไหนไหนเล่นแล้วทุกที่ครับ
ฮะ
อืม
เล่นอีกสิครับ
เอ้ยของซานี่เขาเป็น costume ร็อก
เออ เป็นสไตลิสต์แล้วครับ
มันดูอื่นๆยังไงไม่รู้มันเล่นอีกรอบมัน
ได้นะ
เขาไดีแล้วไงเขา
อื่นๆนะ
แต่ต้องไปดูนะว่าแต่ละ
เคยไดี
เอาไปดู
คนเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะแต่
อืม
ครับ
ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆแน่นอน
ไม่
ครับ
นะฮะ
ธรรมดาแน่นอนนะเดี๋ยวมาย้ำกันหน่อยละกันนะครับว่าคอนเสิร์ตนี้จะจัดขึ้นวันไหนที่ไหนยังไง
นะ อ่าฮะ
ครับ
ครับผม
ก็จัดขึ้นในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ครับผมที่
อืม
Indoor Stadium หัวหมากครับผมช่วงประมาณเวลา
ครับผม
1 ทุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากติดต่อจองบัตรซื้อบัตรก็ที่ www.we-booking.com ครับผม
อืม
หรือว่าโทรไปที่
ครับผม
029009999 แล้วก็กด 4 ครับ
ขอบคุณนัทมากครับ
หรือว่าโทรหาญาติญาติพี่ตุ้ยนะครับ
โอ้โห
ครับผมแกจะบ้าแล้วโทรหาพี่ทำไมล่ะนะฮะขอบคุณ Natthew ด้วยครับที่พูดทุก
อ่า
ครับ
อย่างฮะ
ครับ นะฮะ
ข้อมูลแน่นเป๊ะมาก
ข้อมูลแน่น
ฮะ
เลย
เป๊ะ
เป๊ะมาก
พี่ตุ้ยครับนี่ขอแบบสคริปต์น้องนัทเลยแบบเมื่อกี้รอบหนึ่งครับ
แน่นมาก
ผมว่าเปลี่ยนเรื่องคุยก็ได้
เดี๋ยวบอกน้องๆก่อนน้องเชเพราะว่าเดี๋ยวเราวันนี้เราจะแจกบัตรคอนเสิร์ตด้วย
โอเค ครับ ถูกต้อง
ครับ
อ่า
นะครับใครที่แบบอยากจะได้ของฟรี
เลย นะฮะ โทรมาเลยโทรเข้ามา
โทรมาเลย
ใครที่อยากใครที่อยากจะได้
ชัดเจนนะ
ชัดเจนเลย
โทรมาเลย
โทรมาเลย
เขาโทรมาเขาไม่กล้าบอกชื่อนะ
สองสายสองสาย
ยังไงน้องต้องมาโชว์หน้าให้เราเห็นอยู่แล้วนะฮะ
ถูกต้องฮะ
หลังไมค์ครับตอนนี้โทรมารับ2 สาย
ครับผม รับสองสายนะให้ไปเลย 4ใบ
ช่วงหน้าจะคุยกันด้วยนะ
ฮะ
ใช่แล้ว
เราจะรับสายและให้คุยกับทางพี่ตุ้ยแล้วก็น้องนัทด้วย
ถูกต้อง
นี่
แจกบัตรกันหน้าไมค์เลย
แจกเลย
อืม
วันนี้เราใจดีไงใจดี
ใช่ครับ
20 ใบนะพี่ครับ
วันนี้เหรอครับที่เราเอามาครับผมยังไม่รู้เลยว่าแจก20ใบจริงๆครับขนาดนั้นเลยครับ
ครับ ครับ อ๋อเหรอ ล้อเล่นครับ
เฮ้ยบัตรเรา
ไม่
ล้อเล่น
เหลือขนาดนั้นเลยครับ
ล้อเล่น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 
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
สามเบอร์หลังไมค์แต่
อ่ะเบอร์หลังไม้ฮะ
ทาง SMS เนี่ยแจกอีกทั้งหมด
ครับ
3 รางวัลนะฮะสำหรับ
ถูกต้องครับ
3 ข้อความ เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบส่งมาว่าเหตุผลที่เราอยากจะไปดูคอนเสิร์ตคือ
อืม ใช่แล้ว
อืม
เพราะอะไร
อะไร พิมพ์ G ตามด้วยคำตอบส่งมา
นะ
4874242 เราแจกทั้งหมด
ถูก
3 รางวัล รางวัลละ 2 ใบ
ใช่ฮะ ใช่แล้วฮะ
พาเพื่อนพาแฟนไปดูได้เลย
ถูกนะ
นะครับวันอาทิตย์นี้วันหยุดด้วย
ใช่แล้ว
ไปดูกันเพลิน
ไปดูการคอนเสิร์ตดีๆอย่างนี้นะฮะห้ามพลาดเลยนะครับมาเดี๋ยวตอนนี้ครับเราไปดู
ฮะ
MV ดีกว่า
ๆครับผม
นี่เพลงใหม่
กับเพลงเพลงนี้เลยฮะ
อ่าฮะเป็นเพลงจากน้อง Natthew นั่นเองนะเพลงนี้ให้น้องนัทบอกครับชื่อเพลงอะไร
ใช่แล้ว อ่ะ
ครับผมชื่อเพลงว่าเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วครับ
นี่
บอกไปแล้วใช่ไหม
บอกไปแล้วใน MV บอกไปแล้วครับ
นี่นะฮะไป
แล้วจริงๆบอกหรือยังครับ
จริงๆอย่าพางานมาให้เข้ากัน
พี่เคืองนัดมากเลยทำไมนัดเล่นอะไรทำไมนัดต้องมีจูบปากอะไรกันตลอดเวลาเบื่อจริงๆเลย
ครับ นี่แหละฮะ
ต้องถามครีเอทีฟครับ
พี่จะจูบปากพี่แมวพี่ก็ไม่กล้า แต่ทำไมนัดมีอะไรมีผู้หญิงที่จูบปากทุก MV เลยอะไรวะเนี่ย พี่เคืองนะเนี่ย
เกรงว่าแบบล็อกแมนแมนดีแล้วครับพี่ครับ
เออ
เดี๋ยวหนวดจะชนกันนะไม่ดี
ไม่
คันเลยทีเดียว
ไปดูดีกว่าไปดูไหม
จะดีเหรอ
ไปดูนะ
ไปดู MV ดีกว่าครับป่ะ
ก่อน ไปดู MV ยังไงช่วงนี้ขอบคุณด้วยสำหรับ Eversense Happy Skin หอมนานเล่นตัวได้ครับ
อ่ะ เล่นตัวได้
เฮ้ยหนวดกระดิกเลย
ไปดู MV ดีกว่าครับ
ไม่ยอมไปด้วย
ไปเลย
เออ
ต้องลงรีฟิกด้วยนี่